สวัสดีครับ อยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับ วันนี้มีปาเก้เป็นพื้นรางลิ้นไม้สักขนาดใหม่ที่จะนำมานำเสนอนะเป็นตัวหน้า4นิ้วยาว2เมตรนี่ของเพิ่งมาเลยนะครับเป็นของใหม่ล่าสุดเลยจากชิตวาค้าไม้หน้า4นิ้วยาว2เมตรตรงนี้สามารถนำไปปูในพื้นที่กว้างๆได้ไปปูเป็นพวกระเบียงชานพักก็ได้นะครับ อันนี้ในของความสูงเลยนี่เพิ่งทำตัวนี้ออกมานะครั้งแรกเลยนะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูก่อนนะครับ ข้อดีของตัวที่เราทำหน้าไม่ใหญ่มากอย่างหน้า4นิ้วนะครับเนี่ยความยาวได้2เมตรเต็มนะฮะก็คือเนี่ยอยากให้สังเกตเลยคือ ถ้าชอบไม้ยาวๆเนี่ยหน้า4นิ้วตัวเนี้ย คือตัวไม้เนี่ยมันจะมีความสม่ำเสมอสวยงาม ทุกแผ่นเลย เพราะว่าด้วยความที่หน้าไม้มันเล็กเนี่ยมันจะสามารถหลบพวกตาพวกอะไรได้ง่ายมากนะครับลวดลายก็น้อยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบไม้ที่มีลายเยอะนะครับ แล้วก็ขึ้นสีทองสวยงามแบบนี้เลยเอามาดูใกล้ๆก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับความหนาครับจะอยู่ที่2เซนนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ความ กว้างนะครับ ตัวนี้จะอยู่ถ้าหน้าไม้จะอยู่ที่9เซนนะครับผมรวมรางลิ้นก็10เซนพอดีนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับพื้นรางลิ้นไม้สักนะครับหน้า4นิ้วยาว2เมตรสวยๆแบบนี้นะตอนนี้ของไม่ได้ผลิตออกมาเยอะคือเราทำมาเพื่อทดลองตลาดนะครับแล้วก็ลองให้ลูกค้าดูว่าจะสนใจใช้งานหรือเปล่าแต่ผมแนะนำเลยว่าสวยจริงๆนะครับตัวนี้สามารถเข้ามาดูของก่อนได้นะครับที่ชิตวาค้าไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับซอยเดียวกับวัดลาดประดุกอยู่หลังวัดลาดประดุกเลยนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเส้นทางก่อนนะครับโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์นะครับ @stwwood นะครับผมก็ยังไงยินดีบริการนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ